ปิดนาทีทหารเมียนมากองกำลัง BGF เปิดปฏิบัติการระเบิดตึกสูง สิบสอง ชั้น ทำลายสแกมเซ็นเตอร์ชเวโก๊กโก่ เสียงบึ้มดังสนั่นฝุ่นตลบ เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีของวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่แนวชายแดนไทยเมียนมา กองทัพทหารเมียนมาและกองกำลังกะเหรี่ยง BGF หรือกองกำลังทหารพิทักษ์ชายแดน ได้ร่วมกันเปิดปฏิบัติการกวาดล้างเมืองสแกมเมอร์ และมีการกดระเบิดทำลายอาคารในเขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโก๊กโก่ เมืองเมียวดี ประเทศเมียนมา ซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับชายแดนอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก เพื่อแสดงให้เห็นว่าต้องการทำลายสแกมเซ็นเตอร์และปราบปรามกลุ่มสแกมเมอร์ข้ามชาติ
สำหรับอาคารที่ระเบิดทิ้งในวันนี้เป็นอาคารสูง สิบสอง ชั้น สร้างติดแม่น้ำเมย ที่กั้นพรมแดนไทยเมียนมา เมื่อถึงเวลาที่กำหนด ทหารเมียนมาได้กดระเบิดในอาคารสูงหลังดังกล่าว เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วเมืองชเวโก๊กโก่ มีกลุ่มควันและเศษฝุ่นจำนวนมากลอยขึ้นเหนือท้องฟ้า สามารถมองเห็นได้ในระยะไกลทั้งสองฝั่งประเทศไทยและเมียนมา สร้างความตกใจไปทั่วแนวชายแดนไทยเมียนมา เนื่องจากเกิดเสียงระเบิดที่ดังสนั่นมาก จนนาทีต่อมาหลังสิ้นเสียงระเบิดอาคารมันดังกล่าวก็พังทลายลงมากองกับพื้นอย่างรวดเร็ว สำหรับเมืองชเวโก๊กโก่ เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษชเวโก๊กโก่ที่เริ่มก่อสร้างเมื่อพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยนักลงทุนชาวจีนซึ่งได้รับสัมปทานจากรัฐบาลพม่าในพื้นที่ที่ควบคุมโดยกองกำลัง BGF อย่างไรก็ตาม ภายหลังได้กลายเป็นแหล่งธุรกิจสีดำและสีเทา
โดยเหล่าสแกมเมอร์ชาวจีนได้เข้ามาประกอบธุรกิจสแกมเมอร์หลอกลวงไปทั่วโลก และมีคนจำนวนมากทั้งสมัครใจและถูกล่อลวง ให้ไปทำงานเป็นสแกมเมอร์ที่เมืองดังกล่าวจำนวนมาก จนทหารเมียนมานำกำลังบุกเข้าปราบปรามอย่างเด็ดขาด จนมีคลื่นชาวสแกมเมอร์ต่างชาติหนีตายทะลักข้ามมาที่ชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นจำนวนมาก ขณะเดียวกันที่ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอดจังหวัดตาก เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงจังหวัดตากพร้อมตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตาก ได้นำตัวชาวต่างชาติสัญชาติจีนชุดที่ สามจำนวน สามร้อย คนออกจากห้องควบคุมด่านตรวจคนเข้าเมืองตาก หลังชาวจีนทั้งหมดนี้ได้หลบหนีออกจากเมืองสแกมเมอร์เคเคปาร์คและเมืองชเวโก๊กโก่ในกลุ่มทุนจีนสีเทาทั่วจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมา ก่อนถูกทหารเมียนมาบุกปราบส่งตัวให้ไทยประสานทางการประเทศจีน โดยทางการจีนส่งเครื่องบินเช่าเหมาลำจำนวน หก ลำต่อวัน เพื่อมารับตัวกลุ่มสแกมเมอร์ชาวจีนนำตัวกลับไปดำเนินคดีต่อที่ประเทศจีน ซึ่งปฏิบัติการส่งตัวชาวจีนกลุ่มสแกมเมอร์จะดำเนินการจำนวน สี่ วัน รวมจำนวนการส่งตัวชาวจีนสแกมเมอร์ทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยแปด คน ซึ่งชาวจีนทั้งหมดได้ผ่านกระบวนการดำเนินคดีตามกฎหมายไทยเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว
ถ้าคุณชอบข่าวแบบอัปเดตทันใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ